เราย้ายห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่พักใหม่
ชื่อชูก้าปาล์มนะครับ อยู่ใกล้ๆกับเมืองเก่าอ่ะ ก็เลยมาพักแถวนี้
เดี๋ยวพาไปทัวร์ห้องนะคะ คุ้มมากๆเลย ใครหาเจออีกแล้ว ได้ราคาเท่าไหร่ที่นี่
สองคืนแรกหกร้อยกว่าบาท คืนที่สามเจ็ดร้อย เดี๋ยวบอกทริค
อืม
แต่ต้องตามมาหลายๆคลิปก่อน
เปิดประตูห้องเข้ามานะคะ เราก็จะเจอตู้เย็น ในตู้เย็นเขาก็จะมีน้ำให้สองขวด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนใครอยากทำอาหาร
แต่ไม่มีอุปกรณ์นะ
ใช่ นี่ก็เป็นห้องดูทีวี ทันแทนตอนนี้ก็เป็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ
แม่น้ำภูเขาไปเล่นได้นะครับ
มีฟิตเนสด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนแยกห้องนอนค่ะ ก็จะมีตรงเครื่องแป้ง ชั้นวางของตรงนู้นนะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้
ตู้เสื้อผ้า มีที่คุมอาบน้ำ
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดอยู่นะคะ นี่ห้องน้ำเป็นกระจกเป็น shower เนาะ แล้วก็
มีที่ฉีดชำระด้วย
ใช่ ที่ฉีดชำระสะอาด โอเค ผ่านปริ้งหกร้อยกว่าบาทใช่ไหม
ใช่ สองคืนแรกหกร้อยที่สามเจ็ดร้อย
คุ้มนะ พาไปไหนคะเนี่ย
แม่น้ำเปิดเจ็ดโมงถึงสามทุ่ม ถ้าว่ายตอนนี้ก็เกียมไปเลย
เกียมไหม
เกรียม
นี่นะคะสระว่ายน้ำอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วก็จะเป็นโซนล้างตัวเนาะ พากลับห้องเหรอ
ใช่
ไปกินรามยอนห้องเราไหม
ไม่ไป
ไปดูแมวห้องเราไหม
ไม่ไป ร้อน
ไม่ไปเหรอ พี่ต้นเสิร์ชเจอร้านลับ เอวาจะยังไม่บอกว่าเราจะไปกินอะไรกันนะคะ
เฮ้ย ไม่ใช่สิริ
ถึงแล
ถึง้แล้วแต่ว่าดูร้านแล้วไม่รับเลยคนเต็มเลย
ว
ชื่อปิตา
ปิตา
ข้างนอกเต็มหมดแล้วใช่ไหม
แล้วก็ด้านใน ดูก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยมากินใหม่วันหลังเพราะเราอยู่ภูเก็ตยาว ค่อยโทรมาจอง
ทำไมไม่กินคะ
ก็ไม่ได้นั่งตรงนี้อ่ะ
ไม่ได้นั่งริมทะเล ค่อยมากินวันหลังเนาะ
ดูสิ ดูวิว
ดูทุกคนอยู่ริมทะเลเลย คนเยอะมาก
วันนี้ไม่ได้กินแต่ไม่เป็นไร
พนักงานพูดน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเนาะ
ใช่ คืออดใจมาก หอมมาก หอมหมูกระทะมาก
โอ้โห ไปไหนต่อ จะพาเอวาไปเที่ยวไหนคะ
ตั้งสติคิดก่อน ตอนนี้ก็มาอยู่ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับผมก็ยังไม่รู้จะกินอะไรสวยจังเลยนี่
สวยจังเลยนี่
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเดินเล่นกับเอวา แล้วก็ เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินในนู้นไหนเดินไปซิ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะเราจะไปไหนกันดีอ่ะ
ฮะ
เราจะไปตรงไหนกันดี
ตรงนู้นไป ใครถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายเมืองเก่า สวยอ่ะชอบดูอย่างเงี้ย
Pink champagne, I'm totally vibing. It's true what they say, it's all about timing. I'm doing okay.
ไปไหนคะ
เดินไปเรื่อยๆไร้จุดหมาย
อืม
เดินดูตึกน่ารักน่ารัก
อืม ชอบไหม
Her a superstar, like ooh, we just get better, our dreams.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายรูปและเดินเล่นกันแบบแบบตั้งใจมา
เมืองเก่าอ่ะ
ฮะ
เขาตกแต่งแบบเก่าชอบชอบเลย ละลานตาไปหมดเลย
Dance till the sunrise and throw the confetti like.
เออเราอยู่ไหน
อยู่ที่ไหนไม่รู้ Night Market
มาทำอะไร
น้ำเงี้ยวเอาน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยวหมดครับ ตอนนี้เหลือข้าวซอยครับ
น้ำเงี้ยวหมด
ข้าวซอยอร่อยนะคะ
นั่นไงเอาได้ไหมไม่ได้กินน้ำเงี้ยวมากี่วันละตั้งแต่ออกลำปางประมาณสิบห้าสิบหกวันอยากกินน้ำเงี้ยว
แล้วเขาหมด
แล้วเขาหมด ก็เลย เอาเศษก็จะกิน น้ำเงี้ยวของคนเชียงใหม่แต่นี่
เมื่อกี้เขาถามพี่ต้นว่าเราเป็นอะไรกัน
เป็นพี่น้องเศษน้ำเงี้ยวก็จะกินละ
คนขายเป็นคนเชียงใหม่ด้วยนะคะทุกคน แพแดน
สุดท้ายเรา ก็ไป
จาก
night market ได้เกี๊ยวซ่าแล้วก็อันนี้หน้าเซเว่นไก่ วุ้นเส้นนี่
น้ำเงี้ยว
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนให้ไงเราเหนื่อยมากขอไปกินก่อนนะแล้วพรุ่งนี้ค่อยคิดว่าทำอะไรดี
ได้เลย บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ